กับ พี่น้องกับข้าวเช้านี้นะครับคนทำงานอยากกินก็เฮ็ดกินนะครับ มากับเมนูนี้นะครับเด้อกะหล่ำปีครับกะหล่ำปีทอดน้ำปลานะครับ ทุบกระเทียมทุบครับนี่เทียมทุบใส่ไปในกะหล่ำเลย เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ มากระทะฮ้อนแล้ว กระทะฮ้อนแล้วก็ใส่ น้ำมันเข้าไปครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ เรื่องกระทะกับน้ำมันนั่นเข้ากันครับ ใส่กะหล่ำเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดกะหล่ำกับน้ำมันให้เข้ากันนะครับ มันตลอด ผัดไปเรื่อย น้ำกระทะนะครับเป็นกระทะเล็กนะครับ นี่นะครับ ให้ใหม่กระทะจังหน่อย เอาหน่อยก็พอตักออกครับครับกะหล่ำก็เอามาพักไว้นะครับตักออกแล้วเมื่อกี้แล้วครับนี่มาผัดต่อเลยครับ ตั้งกระทะฮ้อนแล้วนะครับ เอาน้ำ อะไรครับ เขาเรียกน้ำสต๊อกนะครับผมไม่หรอก เอาน้ำรสดีครับ น้ำรสดีเข้าไป นี่ครับน้ำตาลกับชูรสนะตั้งกระซ้อนไม่แม่นครับน้ำตาลซ้อนหนึ่งชูรสน้อยหนึ่งเออใส่ออกไปในน้ำนะครับใส่เข้าไปเลย ครับคนให้เข้ากันครับ ต้มไว้สักพักหนึ่ง พอน้ำเดือดแล้วใส่น้ำปลาลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ เอาละครับได้แล้วเอากระหล่ำลงทอดอีกทีครับผัดกินครับ ผัดไปเลย ผัดไปครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผัดน้ำปลากระหล่ำผัดน้ำปลานะครับแซ่บ เรียบร้อยแล้วครับกับข้าวยามมื้อเช้าเฮ็ดง่ายๆจริงๆแล้วครับพี่น้องมาเดี๋ยวแซ่บๆครับ